ในประเทศญี่ปุ่น การใส่ชุดว่ายน้ำถ่าย เอ็ม วี ถือว่าเป็นเรื่องปกติของวัฒนธรรมญี่ปุ่น กลับมาที่ประเทศไทย การใส่ชุดว่ายน้ำถ่าย เอ็ม วี ถือว่าเป็นเรื่องที่ยากมากๆ เพราะมันติดเรื่องวัฒนธรรมของไทยครับ แต่มีวงไอดอลวงหนึ่ง ได้มีการถ่าย เอ็ม วี มีฉากชุดว่ายน้ำนั่นก็คือวง Shining Star ครับ ในเพลง Splash ถือว่าเป็น เอ็ม วี เพลงแรกในวงการวงไอดอลเลยก็ว่าได้นะครับ
Splash splash chicka boom boom ooh la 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 Splash splash shaking shake.
ต้องบอกก่อนนะครับ วง Shining Star เป็นวงไอดอลไทยสไตล์ญี่ปุ่น ที่มีคอนเซปต์เป็นเครื่องเล่นสวนสนุกนะครับ ในเพลง Splash ทุกคนจะได้เห็น member เต้นในสวนสนุก สวนน้ำ และทุกคนจะได้เห็นฉาก member ใส่ชุดว่ายน้ำกันนะครับ ถึงแม้อาจจะดู soft ก็ตามเถอะ แต่ก็ทำให้ทุกคนได้ประทับใจใน เอ็ม วี แบบนี้นะครับ ทุกคนคิดว่าการใส่ชุดว่ายน้ำถ่าย เอ็ม วี ในไทยเหมาะสมหรือไม่ เพราะอะไรคอมเมนต์มาได้ครับ ขอบคุณครับ